สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผมเจ Channel ครับ วันนี้เรามากิน ลาบครับ ลาบหรือก้อยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเอามาคั่วนะครับ ให้มันสุกนะครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ